ก็มากันแล้วนะครับกับ trailer เปิดตัวล่าสุดของตู้กาชา ตู้ใหม่ประจำวันที่ 30 เมษายนนะครับของซีรีส์ Gundam Seed Destiny โดยจะมีการเปิดเผยเนื้อหาชนิดของหุ่นนะครับทั้ง 2 ตัวนี้ก็คือ Strike Freedom จะเป็นประเภทโจมตี Attack ดาบแดง แล้วก็เจ้า Justice Gundam นะครับจะเป็นประเภท Tank Durability อันดับแรกเราจะไปดู trailer กันก่อนนะครับ โดยผมตัดต่อนะเพิ่มเติมในส่วนของแอนิเมชันทั้ง 2 ตัวละครนี้จากไลท์ที่เป็น roadmap นะครับของประเทศญี่ปุ่นเข้าไปเพื่อให้มันดู smooth ขึ้น ว่าแล้วก็ไปดูกันเลย
この機体に託された思い、無駄にはしない。どうしても戦うというのであれば、容赦はしない。
สำหรับหุ่นที่จะมีมาให้กดนะครับในตู้กาชาตู้ใหม่เนี่ยก็จะเป็นระดับ UR ทั้งคู่นะครับประกอบไปด้วยเจ้า Strike Freedom Gundam EX ซึ่งเป็นสายดาบแดงสายโจมตี ก็คิดว่าน่าจะมีพลังโจมตีมากกว่าตัวเดิมที่อยู่ใน 14 ตัวตู้กาชาถาวรตู้แรกนะครับเพราะว่าตัวนั้นอ่ะมันจะเป็น Freedom ที่เป็นสาย support ซึ่งพลังโจมตีพื้นฐานอ่ะจะต่ำกว่าดาบแดงอยู่แล้ว สำหรับ Strike Freedom จาก Seed Destiny นะครับก็จะมาพร้อมกับผู้ขับขี่คิระยามาโตะนะครับเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นดาบแดงเหมือนกันนะระดับ UR ซึ่งก็คิดว่าน่าจะส่งเสริมนะครับในส่วนของพวกเกี่ยวกับ damage นะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีที่เป็น Change Step 2 ขั้นเหมือนกันไหมกับตัวอื่นนะ เพราะว่าถ้าเกิดเทียบกันแล้วในปัจจุบันเนี่ยตัวที่เป็นตัวเด่นๆนะครับในสายดาบแดงโจมตีก็จะเป็นเน็กเซียที่เป็นพวกขี่เซตซึนะนะครับมี Change Step 2 ขั้น แล้วก็ซาซาบิดาบแดงเช่นกันนะครับ damage สูง แล้วก็มี Change Step 2 ขั้นจาก Charge Double ดังนั้นถ้าเกิดเขาจะขายตัวละครตัวนี้ให้ได้นะครับสองสิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือ ตัวอาวุธนะครับที่จะต้องแรงในระดับประมาณ 6,000 ถึง 7,000 damage นะของตัวที่เป็น Strike Freedom แล้วก็ตัวคิระยามาโตะอะถ้าไม่มี Change Step 2 ขั้นนะครับก็จำเป็นจะต้องมี boost เกี่ยวกับพลังโจมตีให้สูงๆ อย่างเช่น Critical Damage เป็นต้น ทีนี้ก่อนจะไปกันที่ตัวต่อไปนะครับ ให้คุณสังเกตนิดนึงนะ ตรงข้างๆ UR ที่เขียนว่า Limited Time Unit อ่ะ อันเนี้ยผมสังเกตแล้วมันมีเฉพาะเจ้า Strike Freedom ในขณะที่หุ่น Justice Gundam EX นะครับ ซึ่งเป็นสาย Tank Durability ระดับ UR เนี่ย มันไม่มีเขียนว่า Limited Time Unit ตรงจุดนี้ผมมองได้ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบที่ 1 คือเขาทำเทคผิดนะจริงๆ ก็คือควรจะมีทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดมันเป็นตามนี้จริงๆนะครับ ก็เดาได้ว่า Strike Freedom จะเป็นตัว Limited ที่จะมีเฉพาะในตู้นี้เท่านั้น ส่วนเจ้าตัว Justice Gundam ที่มีผู้ขับเป็นอัสลันซาร่าระดับ UR มีแนวโน้มจะเข้าไปอยู่ในตู้ถาวรนะครับ ก็คือเป็นตัวที่ 15 จาก 14 ตัวในตู้ถาวร ก็คือมีโอกาสกดได้นะครับ หลังจากหมดเวลาของมันแล้ว เพราะดูจากการที่เจ้าตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชันมาตรฐานเลยนะ ก็คืออยู่ใน Gundam Seed นะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่ามันอาจจะมาเป็นตัวคู่กันอยู่แล้วนะครับกับ Freedom รุ่นแรก ส่วนเวอร์ชันล่างต่อๆไปนะครับ โดยเฉพาะใน Destiny เนี่ยก็อาจจะมาทีหลังเป็น Limited เหมือนกันกับเจ้า Strike Freedom สำหรับตัว UR ที่เป็นสายแท้งนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ 3 นะ ต่อจากเจ้า Barbatos Six Form แล้วก็ Gundam EX นะ ก็ต้องมาดูกันว่ามันมีพวกค่า Defense นะครับ ค่าหลบหลีกสูงพอที่จะยืนค้ำให้เพื่อนได้หรือไม่ รวมไปถึงความสามารถเสริมอื่นๆที่มาจากตัวละครที่เป็นผู้ขับขี่ด้วยนะครับ โดยตู้ raid ตู้นี้นะครับจะใช้ชื่อว่า Feather Unit Assembly ซึ่งเป็นคนละชื่อกับตัวที่เป็นตู้ถาวร แล้วก็มีโอกาสในการได้ยานแม่นะครับ ที่มีผู้ขับขี่เป็น Lux Kai ด้วย โดยตู้ถาวรตู้แรกจะใช้ชื่อว่า Premium Unit Assembly นะครับ แล้วก็ในส่วนของตั๋วก็เช่นกันนะ ระบุชัดเจนว่าเป็นตั๋วเฉพาะของตู้ตั๋วฟรี ซึ่งผมก็จะไม่ได้ใช้นะครับ ใช้แค่บางส่วนนะ กดได้นิดหน่อยไป 4 ครั้งนะครับ ก็เก็บไว้ 40 ใบ ตอนแรกผมจะดูว่ามันสามารถใช้กับตู้ใหม่ได้ไหมก็คิดว่าใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ใช้เพชรในการกดแหละ แน่ๆแหละทุก 10 roll ก็ 3,000 เพชรนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีให้แลกเหมือนกันนะครับ เป็น 200 point โดยน่าจะเป็นแลกเฉพาะตู้ Limited ของเจ้า Seed Destiny หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดใช้ point รวมกันได้ก็ดีนะ มันจะได้เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กดไปเยอะๆแล้วนะ มี point สะสมเยอะๆอ๋อเมื่อกี้ผมพูดผิดไปหน่อยจริงๆ Justice นี่เป็นตัวแท้งน่าจะตัวที่ 4 แล้ว เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันนะครับก็จะมีเจ้า Gundam EX นะครับ แล้วก็มี Narrative Gundam กับตัวที่เป็น Gundam นะครับ Barbatos Six Form ส่วนซีรีส์ Gundam Seed นะครับปัจจุบันก็จะมีตัวถาวรเป็น Freedom นะที่เป็นสาย support ก็คือตัวเนี้ยหลายๆคนมองว่ามันไม่เก่งเพราะว่า damage มันน้อยด้วยแหละให้มาค่อนข้างน้อยนะครับ 5,760 ในท่า EX เนี่ยแต่ว่าอย่างว่าแหละมันเป็นแค่ตัวเสริมนะครับ damage ผมคิดว่าตัวเด่นหลักๆของเจ้า Freedom เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ map นะครับที่ def ดาวได้เป็นหมู่นะแล้วก็มันก็เลยเป็น balance ในส่วนของ damage นะครับถ้า EX ให้ค่อนข้างเบาแต่ไปเพิ่ม beam damage แทน อย่างแล้วก็ตามถ้าเกิดคุณไปเทียบกับ support ตัวอื่นๆนะครับอย่างเช่นเจ้าแอเรียลเนี่ยก็แอเรียลก็ยังยิงแรงกว่าใช่ไหม6,480 แล้วก็เพิ่ม def ดาวได้ 35% นะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเจ้า Strike Freedom ที่เป็นสายดาบแดงเนี่ยจะสามารถเทียบเคียงนะครับตัวที่เป็น meta ปัจจุบันอย่าง Exia แล้วก็ซาซาบิได้หรือไม่ ส่วนตัว Justice เนี่ยผมมีแนวโน้มว่าน่าจะค่อนข้างดีนะครับเทียบเคียงกับพวกตัวแท้งตัวเก่าๆได้นะ และการมาของ 2 ตัวละครนี้นะครับเท่ากับว่าซีรีส์ Gundam Seed น่าจะมี UR ทั้งหมด 3 ตัวที่เป็น 3 type พอดี ก็คือเจ้า Freedom ที่เป็น Support เจ้า Strike Freedom ที่เป็น Attack แล้วก็เจ้า Justice นะครับที่เป็น Durability Tank ซึ่งเห็นว่าจะมีอีเวนต์เฉพาะของ Gundam Seed ด้วยนะครับที่จำเป็นจะต้องใช้ตัวระดับสูงๆนะของ Gundam Seed ในการลุย ก็ยังไงเดี๋ยวมารอดูกันนะครับณวันเวลาจริงเลยก็คือวันที่ 30 เมษายนนะครับอัปเดตเวลาไทยก็จะเป็น 10 โมงเช้านะครับตู้เข้ามาแล้วมาดูกันว่าตู้ rate ตู้แรกของเกมนี้นะครับที่ผมบอกได้เลยว่าเกมกาชาประเภทนี้เกมมันเริ่มจริงๆนะครับก็คือนับที่ตู้ rate นะเพราะว่ามันจะระบุไปเลยว่าคุณควรจะกดตู้นั้นหรือไม่เพราะว่าตู้ที่เป็นตู้ถาวรเนี่ยมันค่อนข้างกระจายอย่างไอ้ตู้เนี้ยก็ปาเข้าไป14 ตัวแล้ว เตรียมเพชรของคุณไว้ให้พร้อมนะครับสำหรับการกดตู้ใหม่แล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันอีกทีหลังจากตู้เข้ามาแล้วนะครับว่าน่ากดมากน้อยแค่ไหนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ